มีใครอยู่ในนั้นไหม โอ้
ไม่มีหรอก ก็เขาติดตู้มาละมั้ง
อุ้ย ดูในตู้เย็นดีกว่า
ไหนอะตู้เย็น
อยู่ข้างล่าง
โง่ย ไม่มีอะไรหรอก
อะไร นี่
อาบน้ำก่อน ค่อยลงไปดู
อุ้ย ในนี้ นี่อะไรอะ
โอ้ย ที่นวดอะสิ
นวดอะไร
นวดหลัง ปวดหลังอะ
ไม่อยากนวดเลย
เอา ของพ่อเขา
นั่ง เจ๋ง เจ๋ง
เจ๋งนะสิ
เจ๋งจังเจ๋งจัง
เนี่ย เขา แม่เขาส่งมาก่อนเนี่ย เดี๋ยวตัวเขาจะมาทีหลัง
ฮะ
เออ อีก 2 อาทิตย์
อีก 2 วัน
เฮ้ย 2 อาทิตย์ ไม่ใช่ 2 วัน 2 วันก็แค่นี้ 2 อาทิตย์ตั้งหลายวัน
2 อาทิตย์เลยเหรอ เจ๋ง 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 เจ๋งมาก ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
มีพัดลมแม่ไหม
ไม่รู้ ไม่มี
ตา
เขาไว้
ตาลองไปยืนเทียบกับตู้ดิ ข้างๆ อะ
เขาไว้ในห้องเขาละมั้ง
ไม่เห็น ไม่เห็น
ของแม่เขาไม่ได้
โอ๊ย เจ็บหัว
แม่เขาไม่มีมั้งพัดลม เขามีแต่แอร์
แอร์มีแล้ว
เอาปิดนะ
มันชอบพัดลมมาดิ เจ๋งมาก พี่ หนูชอบมากเลย แล้วจะ
ฟ้าแลบว่ะ ร้อนจัด